ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเฟิร์นก็มานั่งอยู่กับผู้ปกครองแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะเราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะค่ะคุณแม่คะคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรคะ
แม่เมี่ยวค่ะ
แม่เมียวนะคะวันนี้พาน้องมาด้วย
ค่ะ
ค่ะชื่อน้องอะไรคะ
จริงๆค่ะ
จินจินนะคะเป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมที่ในวันนี้หนูรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุกนะคะค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่คิดยังไงคะถึงพาน้องๆมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ก็อยากให้น้องเขาได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นน่ะนะคะ เป็นกิจกรรมแบบที่มันติดดินสักหน่อย
ค่ะ
อยู่กับดิน อยู่กับหญ้า อยู่กับต้นไม้ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้คือกิจกรรมนี่คือคุณแม่ก่อนหน้านี้คือคุณแม่ก็ได้พาน้องมาร่วมกิจกรรมในโครงการของป้าหน่อยอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เคยไปตะลุยสวนผักป้าหน่อย
ค่ะ
ไปปลูกผัก ไปทำกับข้าว
ค่ะค่ะและอยากให้คุณแม่ฝากถึงคุณผู้ชมที่ทางบ้านค่ะที่ผู้ปกครองหลายๆคนอาจจะสนใจในเรื่องของการที่จะพาบุตรหลานหรือว่าลูกๆเนี่ยค่ะมาร่วมกิจกรรมแบบนี้รบกวนคุณแม่ฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ผู้ปกครองนะคะ สละเวลานะคะ พาน้อง ๆ เนี่ยมาทำกิจกรรมที่ เอ่อ ผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ อย่ามุ่งเน้นแต่กับเรื่องวิชาการมากนัก
ค่ะ
เพราะว่าชีวิตในโลกภายหน้าเนี่ย มันไม่ใช่อยู่แค่ในตำราเรียนเลยค่ะ ให้เขาได้อยู่กับดินกับหญ้าบ้าง จิตใจจะได้ปลอดโปร่งแจ่มใส
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะและน้องจินจิ้นคะพี่เฟิร์นขอให้น้องฝากถึงเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านที่สนใจที่จะมาทำกิจกรรมกับเราแบบนี้นิดนึงค่ะ
ก็ถ้าสนใจก็มาได้ก็สนุก
ค่ะ สนุกใช่ไหมคะแล้วหนูได้อะไรจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้บ้าง
ก็ได้ความรู้ด้วย
ค่ะ ได้เพื่อนๆด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับผู้ปกครองที่สนใจที่จะพาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะและวันนี้ค่ะเฟิร์นก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่เหมียวแล้วก็น้องจินจินมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเฟิร์นก็อยู่กับพี่ชูเกียรตินะคะเราจะมาถามพี่ชูเกียรติกันค่ะว่าวันนี้พี่ชูเกียรติมีกิจกรรมอะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมรวมถึงว่าพี่พี่ชูเกียรติเองเนี่ยมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้ยังไงคะ
ก็ตรงส่วนตรงนี้จะเป็นกิจกรรมการสาธิตการปรุงดินนะครับ
ค่ะ
ครับ ส่วนที่เรามาจัดอยู่ตรงนี้เพราะเราเป็นทีมทำงานของโครงการนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม เป็นทีมเอ่อเป็นศูนย์ของหน่วยงานที่ให้ความรู้หรืออบรมให้กับผู้สนใจอะ
ค่ะแล้วกิจกรรม วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะของพี่ชูเกียรติ
กิจกรรมที่นี่เราจะเป็นลักษณะของนิทรรศการสาธิตอะครับ
ค่ะ
เอ่อ ตรงส่วนนี้เราจะเป็นส่วนของงานเตรียม เอ่อ ปัจจัยในการผลิต หรือว่าเตรียม
การปรุงดินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ่อการปรุงดินอย่างเงี้ย เพื่อจะใช้ในการปลูกผักให้ผักโตต่อไป อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ชูเกียรติพาเราไปดูค่ะว่า ขั้นตอนในการปรุงดินหรือว่าการเตรียมการปรุงดินเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ได้ครับ
อย่างตรงนี้คืออะไรคะส่วนนี้
คือ ครั้งแรกเนี่ยในการปรุงดินนะครับ เราจะต้องใช้จุลินทรีย์เข้ามาช่วยในการย่อยสลาย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นส่วนนี้จะจัดแสดงถึงว่าไอ้แหล่งจุลินทรีย์จากธรรมชาติอะ เราสามารถหาได้จากแหล่งไหนบ้างที่เราไม่ต้องไปซื้อ
ค่ะ
หามา อย่างเงี้ยครับ ซึ่งซื้อบางทีก็มีราคาสูงประสิทธิภาพในการใช้งานเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
งั้นเราก็เลยสาธิตตรงนี้เป็นจุดแสดงว่า จริง ๆ แล้วแหล่งจุลินทรีย์ธรรมชาติเนี่ยสามารถหาได้รอบ ๆ บ้าน อย่างเช่น ในกิ่งไม้
ค่ะ
ใบไม้ที่ผุ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือกองใบไม้แห้ง
ค่ะ
อย่างเงี้ย เราก็เอาเก็บจุลินทรีย์ที่มีลักษณะอย่างเงี้ยมาครับ หลังจากนั้นก็คือเอามา
ค่ะ
เติมในถังหมัก
ค่ะ คือขั้นตอนในการทำนี่คือเริ่มตั้งแต่เราเก็บกิ่งไม้หรือว่าใบไม้แห้งมาใช่ไหมคะ
ใช่เราเก็บกิ่งไม้ใบไม้แห้งมา ใช่ไหมครับ แล้วก็มาใส่ในถัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็เติมน้ำ
อ๋อ
เติมน้ำตาลเข้าไป อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ปิดปากถังด้วยกระดาษหรือผ้า
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ ก็ ก็เลี้ยงไว้อย่างเงี้ยประมาณ เจ็ด วัน
เจ็ดวันค่ะ
อา สองถึงเจ็ด วัน เราก็จะกรอง เราก็จะได้น้ำที่เป็นน้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์ออกมา อย่างงี้
ที่เหมือนกับ อี เอ็ม ป่ะคะ เป็นคล้ายๆกันไหมคะ
อาใช่ครับ ก็คือเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์
ค่ะ
เหมือนกันเนี่ย เราก็จะได้น้ำอย่างงี้ออกมาครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะเอาน้ำพวกนี้มาใช้ประโยชน์ในการปลูกผักของเราต่อไป คือการปลูกผักของเราจะเน้นทำให้ดินมันสมบูรณ์
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เราก็จะเอาน้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์อย่างเงี้ยมา มาเตรียมกับเศษอินทรีย์วัตถุที่เรามีอยู่ที่บ้านน่ะครับ
ค่ะ นี่คือมาจากธรรมชาติโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือจาก จากที่บ้านเราอะครับ เป็นเศษขยะในครัวเรือนเราอะเศษอาหาร
ค่ะ
กากกาแฟนะครับ แล้วก็ดินถุงที่เราจะปลูกต้นไม้ เราก็ต้องซื้อดินถุง ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่อ ดินถุงอาจจะไม่สมบูรณ์พอ ก็เอาดินเนี่ยมาคลุกกับเศษอาหาร กากกาแฟ ใบไม้แห้ง
ค่ะ
ปุ๋ยคอก หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
โดยที่เราก็เพิ่มตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนี้ยเข้าไป
อันนี้คือมันมีความ
ใช่ไหมครับ ก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนี้ย
อ๋อที่เตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ
อ่า ก็มาคลุกให้เข้า แล้วก็ปรับความชื้นให้ได้สักประมาณกำ กำดูวัสดุแล้วมันชื้น ๆ มือ
ค่ะ
ครับ หลังจากนั้นก็คือเราก็จับมันใส่กระสอบ
คือ
อา
คือเฟิร์นอยากทราบว่าคุณสมบัติของจุลินทรีย์นี่คือมันช่วยให้ต้นไม้ยังไงบ้างคะ
มันจะช่วยทำให้ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ซึ่งอินทรีย์วัตถุที่เราใส่เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
พอถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายก็จะเป็นสารอาหารพืชต่ออีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ก็คือไปสลาย
อาต้นไม้ไม่ได้กินขี้วัว ต้นไม้ไม่ได้กินใบไม้แห้งเป็นอาหาร
ค่ะ
มันกินสารที่อยู่ใน ในขี้วัว หรืออยู่ในใบไม้แห้ง
ก็คือให้จุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลายให้ก่อน
ใช่เป็นตัวที่ย่อยสลายให้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้ถึงจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้
ค่ะ
นะครับ เหมือนพอเราเตรียมดินเสร็จแล้วเราก็จะมาหมัก ซึ่งรูปแบบในการหมักก็แล้วแต่สะดวก ถ้าบ้านมีพื้นที่เยอะหน่อยก็อาจจะหมักใส่กระสอบดินที่เราซื้อมานั่นแหละกองไว้
ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ หรือว่าถ้าบ้านอยู่ในคอนโดที่พักอาศัยที่แบบค่อนข้างจำกัดเรื่องพื้น พื้นที่หน่อย อย่างเงี้ย ก็อาจจะใส่ในลิ้นชัก
ค่ะ
อาทำเป็นแนวตั้งขึ้นไป
อ๋อที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
ใช่ อย่างเงี้ย ก็คือเป็นการจำกัดเรื่องของพื้นที่ อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็จะหมักดินพวกนั้นเนี่ยจนไม่ร้อน คือ สองถึงสาม วันแรกดินจะร้อน
ค่ะ
พอหมักจน จนดินไม่ร้อนแล้วเนี่ยก็ดินพวกนั้นมาปลูกผักได้
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแป๊บหนึ่งค่ะเมื่อกี้นะคะเฟิร์นสังเกตเห็นว่ามีน้ำปัสสาวะด้วยเฟิร์นสงสัยค่ะว่าน้ำปัสสาวะนี้เอามาทำอะไรนะคะค่ะพี่ชูเกียรติคะน้ำปัสสาวะนี่คือเรามาทำอะไรคะ
คือน้ำปัสสาวะเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นของที่เราผลิตทิ้งทุกวันใช่ไหมครับแล้วก็ในน้ำปัสสาวะจริงๆมีสารอาหารพืชครบทุกชนิดเลย
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ถ้าเรา ปลูกผักเนี่ย
ค่ะ
การทำปุ๋ยบางทีมันก็ยุ่งยากซับซ้อนเพียงแค่เอาน้ำปัสสาวะเนี่ยมาละลายน้ำ แล้วก็รดให้กับผักผักก็โตได้
คุณสมบัติของปัสสาวะนี่คือมันมียังไงบ้างคะ
ก็จะมีเอ่อสารในกลุ่มของไนโตรเจนเยอะที่อยู่ในรูปของแอมโมเนียครับแล้วก็จะมีพวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรเงี้ยคือเป็นของที่มันกรองจากกระแสเลือดของเราออกมา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อที่เราจะต้องขับถ่ายทิ้งทุกวันแล้วสังเกตว่าน้ำปัสสาวะเนี่ยถ้าเราขาขับถ่ายทิ้งออกมาสักพักนึงก็จะมีกลิ่น
ค่ะ
เหม็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าจุลินทรีย์เนี่ยเข้ามาใช้สารอาหารที่มันมีอยู่เยอะเนี่ย มันก็จะให้แก๊สที่มีกลิ่นใช่นั่นแสดงว่าในน้ำปัสสาวะมีสารอาหารเยอะมาก
อ๋อที่มีอยู่ในปัสสาวะ ค่ะ อืม
ถูกไหมเพราะแป๊บเดียวก็เหม็นแล้วแสดงว่าจุลินทรีย์ทุกชนิดเขาชอบเข้ามาใช้
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เอาสารอาหารที่อยู่เนี้ยมาเป็นอาหารพืชนะครับโดยที่เราจะละลายน้ำเลยโดยตรงก็ได้หรือจะมาผ่านกระบวนการหมักร่วมกับหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราเตรียมไว้แล้วก็เติมน้ำตาลเข้าไป
ค่ะ
ก็ได้ซึ่งในกระบวนการหมักเนี่ยก็จะลดปัญหาเรื่องกลิ่น ลง
ค่ะ
ด้วยครับ
แสดงว่าของเสียที่ออกจากร่างกายของเรานี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ แล้วอย่างวันนี้ค่ะในส่วนของกิจกรรมของพี่เองเนี่ยมีคนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ทั้งวันก็จะมีคนที่สนใจในเรื่องของการปลูกผักเตรียมดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเข้ามาสอบถามหรือว่ามาดูมาถ่ายรูปตัวนิทรรศการเงี้ยอยู่เรื่อยๆทั้งวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ชูเกียรติคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านมีความสนใจที่จะคิดวิธีการของการปรุงดินแบบนี้อะค่ะหรือว่าอยากหรือว่าอยากจะทำแบบที่พี่ชูเกียรติทำเนี่ยพี่ชูเกียรติมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วพยายามใช้ของที่เรามีอยู่ในครัวเรือนของเราอะครับ
ค่ะ
นั่นแหละคือวัตถุดิบที่ดีที่สุดเพราะเราสามารถหาได้ง่ายที่สุดใช่ไหมนะพยายามเอาเอาเข้ามา
ค่ะ
ใช้ประโยชน์
ค่ะ
เนาะมันดีกว่าการที่เราถือถุงผ้าแล้วก็บอกว่าช่วยลดลดลดโลกร้อนใช่ไหมในการที่เราไม่ทิ้งเศษอาหารเนี่ยช่วยได้เยอะกว่า
ช่วยได้เยอะกว่านะคะค่ะ
ช่วยได้เยอะกว่าแล้วก็คุณก็ปลูกต้นไม้กลับอีกช่วยดูดซับคาร์บอนได้ดีกว่าอีกด้วยซ้ำไปใช่ไหมลดเศษอาหารแล้วก็ช่วยซับคาร์บอนเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าคิดว่าจะทำก็ลงมือทำเลยยังไม่ต้องคิด
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องคิดแล้วใช่ไหมคะลงมือทำเลยค่ะ
ใช่ทำเลยครับใช่แล้วก็ถ้ายังติดปัญหาเรื่องว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของโครงการได้ครับ
ค่ะ
ไทยซิตี้ฟาร์ม ดอท คอม
ไทยซิตี้ฟาร์ม ดอท คอมค่ะ
ครับก็จะมีองค์ความรู้เรื่องพวกนี้อยู่ทั้งหมดครับ
ค่ะค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชูเกียรติมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่กับเพื่อนๆอีกสองคนค่ะแอบย้อนวัยนิดนึงนะคะเราจะมาถามกันค่ะว่าน้องๆวันนี้มาทำอะไรกันบ้างอ่ะวันนี้เรามาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากโรงเรียนวัดทรงธรรมค่ะ
วัดทรงธรรมนะคะอยู่แถวไหนเอ่ย
พระประแดงค่ะ
พระประแดงค่ะแล้วก็กิจกรรมที่เรานำมาในวันนี้แล้วก็เอามาประกวดในวันนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
เป็นกิจกรรมสวนผัก
ค่ะ
สวนผักลอยฟ้าค่ะ แล้วก็มีสวนผักริมระเบียงด้วยค่ะ
ริมระเบียงด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่ถามชื่อเรานิดนึงก่อนชื่อน้องอะไรนะคะ
ค่ะ แก้วตา
น้องแก้วตากับน้อง
ปังปอนค่ะ
ปังปอนนะคะโอเคแล้ววันนี้ผักที่เราปลูกเนี่ยมีผักอะไรบ้าง
ก็วันนี้ที่ผักที่เราปลูกนะคะ ก็มีพวกกวางตุ้งค่ะ ผักโขม คะน้า ผักกาด อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไม้พวกผักสวนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้คือกิจกรรมตรงนี้ที่เราปลูกผักนี่คือที่เราทำอยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้วเป็นชมรมหรือว่าเราทำขึ้นมาเองกัน
ทำเป็นชมรมค่ะก็คือเป็นชมรมนักประดิษฐ์นะคะ
ชมรมค่ะ
ประดิษฐ์ผักขึ้นมาหรือประดิษฐ์สิ่งของขึ้นมาอะค่ะ แต่
แล้วผักที่เราปลูกกันเนี่ยค่ะเราเคยนำไปประกอบอาหารไหม
เคยค่ะ
ทำอะไรกันบ้าง
ก็ ก็ผัดผักอะไรประมาณนี้ แล้วก็ผักส่วนมากคือแม่ค้าที่โรงเรียนก็เอาไปประกอบทำอาหารให้พวกเราด้วย
กินฟรีเลยหรือเปล่าเวลาแม่ค้าไปไม่ฟรี <laughs> อ่าแล้ววันนี้ค่ะเราคิดว่าจุดไหนของเราที่เป็นจุดเด่นและเราคิดว่าเราจะชนะกับกลุ่มอื่นๆได้บ้าง
ก็ไม่ได้ฟรีก็จ่ายตังค์
ก็น่าจะเป็นสวนผักลอยฟ้าตรงเนี้ยแหละค่ะ
ก็
ค่ะ
ที่มีเป็นแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ก็คือคนอื่นเขาจะไม่มีแบบเรา เราจะมีแบบลอยฟ้าขึ้นมาเป็นแนวตั้ง
ลอยฟ้านี่คือเป็นยังไงลอยฟ้านี่คือเป็นยังไงนี่มันลอยอยู่บนฟ้าหรือยังไง
อันนี้มันแขวนนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นแนวตั้งขึ้นมา อย่างคนอื่นเขาจะเป็นแนวนอนใช่ไหมคะ ของพวกเราก็จะเป็นแนวตั้งขึ้นไปค่ะ ก็คือรดน้ำอย่างนี้มันก็จะได้ลงมาตั้งแต่ข้างบนยันลงข้างล่างเลยค่ะ
อ๋อแล้วแล้วพวกเรามีการมีวิธีการในการดูแลรักษาหรือว่าให้อาหารกับผักพวกนี้ยังไงบ้าง
ก็ ก็ดูแลปกติอะค่ะรดน้ำตามปกติอะค่ะ
ค่ะ
ให้ผักได้รับแสงแดด แล้วก็เพราะว่าดิน ดินของเราเป็นดินสูตรพิเศษที่เราทำกันขึ้นมาเองอะค่ะ
สูตรพิเศษนี้คือเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือเราจะใช้ดิน สอง ส่วน แล้วก็ใช้เปลือกผลไม้ตากแห้งอีก สอง ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกแค่ส่วนเดียวค่ะ แล้วเราก็จะไม่ใส่ปุ๋ยอีกเลย แล้วคือเราก็รดน้ำแล้วก็รอให้มันขึ้น
อันนี้คือเป็นสูตรที่พวกเราคิดขึ้นมาเองหรือเปล่าคะ
ค่ะ อาจารย์คิดขึ้นมา แล้วพวกเราก็เอามาทำ
อาจารย์ ค่ะที่โรงเรียนที่ไหนนะ
ที่โรงเรียนวัดทรงธรรม
วัดทรงธรรมพระประแดงนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเราเนี่ยมีแนวคิดที่อยากจะทำในการปลูกผักเหมือนเราแบบเนี้ยเราจะมีวิธีการแนะนำเพื่อนๆยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็อย่างที่เราบอกนะคะ สูตรดินของเราก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะแล้วก็ให้หมั่นรดน้ำให้ผักได้รับแสงแดดดูแลใจใส่ผักก็จะโตขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ และวันนี้เราคิดว่าพวกเรานี่จะชนะเอาชนะกลุ่มอื่นได้ไหม
ก็น่าจะได้นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะคะ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือน้องๆที่ได้เข้ามาร่วมประกวดในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งน้องๆเองค่ะ ก็มีแนวคิดในการปลูกผักแบบสวนผักลอยฟ้าใช่ไหมคะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ นั่นก็เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ระหว่างนักวิชาการที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเกษตรในเมือง รวมถึงมิติอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นเมืองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สถาปัตยกรรม ผังเมือง พลังงาน รวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำสวนผักคนเมือง กับรูปแบบการพัฒนาด้านต่างๆ เช่น การทำสวนผักคนเมืองกับการบำบัดรักษาผู้ป่วย การทำสวนผักคนเมืองกับการพัฒนาชุมชน การทำสวนผักคนเมืองกับการจัดการขยะของชุมชน การทำสวนผักคนเมืองกับกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กๆ หรือว่าการทำสวนผักคนเมืองกับการทำร้านอาหารเพื่อสุขภาพเป็นต้นค่ะ และทั้งนี้ค่ะก็เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาเมือง รวมถึงผู้ที่สนใจทั่วไปที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้น ได้เข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของเกษตรในเมืองมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ว่าการปลูกผักมันผักสวนครัวตอนแรกเรานึกว่ายากแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลย เคล็ดลับก็มีอยู่ว่ามีดินดี น้ำปุ๋ยดี
ค่ะ
แล้วก็ใส่ใจดี
เริ่มต้นปลูกเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ
ฝาก แล้วพรุ่งนี้จะได้กินค่ะ
ค่ะ